สวัสดีค่ะ สุขสันต์วันวาเลนไทน์ พรุ่งนี้วาเลนไทน์แล้วมาเปิดไพ่กันหน่อย คลิปนี้สำหรับคนโสด ไพ่อยากบอกอะไร วาเลนไทน์ปีนี้จะมีคนเข้ามาเยียวยารักษาหัวใจให้กระชุ่มกระชวยไหมหรือยังไงต่อ อุ๊ย ว่าไม่ได้นะ สัญลักษณ์ของไพ่ใบนี้เป็นสัญลักษณ์ของความพยายาม ซึ่งนำมาซึ่งความสำเร็จ ก็ไม่รู้ว่าคุณพยายามหรือคนคนนั้นเขาพยายามเพื่อคุณนะ แต่มันเป็นรักนี้มีกรรม มันไม่ใช่ว่ารักเวรรักกรรมนะ แต่หมายว่าว่ารักนี้มีกรรม รักนี้เป็นรักที่มีอุปสรรค มันเหมือนเราดูละครหลังข่าวทีวีเลย กว่าพระเอกกับนางเอกจะได้ตกลงปรงใจเนี่ย มันจะต้องใช้เวลาเรียนรู้ดูใจปัญหาเยอะอุปสรรคเยอะมีวิกฤตต่างๆเข้ามา แต่ท้ายที่สุดพระเอกและนางเอกก็ร่วมกันฟันฝ่าปัญหาและอุปสรรค ในมือถือดาบปลายดาบมียอดมงกุฎ สนใจแค่เรื่องของมงกุฎที่อยู่ปลายดาบก็พอเนาะ มันคือความสำเร็จ มันคือ happy ending แต่แค่ว่า ระหว่างทางมันเหนื่อยนิดนึง ดังนั้น แสดงว่าวาเลนไทน์นี้อาจจะมีอะไรซึ่งเป็นข่าวดีให้คนโสดได้ชื่นใจ ถึงแม้ว่ามันเป็นความรักที่จะต้องแลกมาด้วยความพยายาม แต่อย่างน้อยท้ายที่สุด ฟ้าหลังฝนก็ย่อมงดงามเสมอ บางคนอาจจะได้แฟนที่อายุต่างกัน ความคิดต่างกัน ต่างชาติ ต่างศาสนาแบบนั้นก็ได้ เพราะลักษณะของไพ่ส่วนใหญ่เป็นไพ่ความต่าง แต่คนคนนี้เป็นคนเก่ง เป็นคนฉลาด และที่สำคัญคือเป็นคนที่สู้ชีวิต ลักษณะอะไรหลายๆอย่างอาจจะคล้ายกับคุณก็ได้ ลักษณะการเป็นนักรบนักสู้ เป็นคนเก่ง ไม่ง้อคน ไม่แคร์ใคร ทำอะไรด้วยน้ำพักน้ำแรง สำเร็จได้ด้วยลำแข้งของตัวเอง เพราะฉะนั้นเนี่ย ความเป็นเลือดนักสู้เนี่ย มันจะทำให้คุณอยู่กับเขาได้อย่างมีความสุข ชีวิตที่ผ่านร้อนผ่านหนาวมาด้วยกันเนี่ยมันจะทำให้อะไรหลายๆอย่างได้รู้เช่นเห็นชาติ ได้รู้ใจ ได้รู้ความคิด ได้รู้การกระทำพฤติกรรมทุกอย่าง แล้วถ้ามันผ่านบททดสอบนั้นไปได้ ท้ายที่สุดก็อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข เพราะฉะนั้นตั้งแต่วันวาเลนไทน์นี้นับไปอีกหนึ่งปี ทุกอย่างจะเป็นเครื่องพิสูจน์กับคนที่กำลังจะเข้ามา วาเลนไทน์นี้อาจจะไม่เหงา เพราะอาจจะมีใครสักคนหนึ่งที่เขาหรือเธออยากจะสานความสัมพันธ์กับคุณ เข้ามาหาคุณ แล้วพยายามทำทุกอย่างเพื่อคุณ เมื่อ ทุกอย่างมันผ่านกระบวนการ ผ่านขั้นตอน ผ่านบททดสอบเรียบร้อยแล้ว ความรักสุขงอมดี คุณจะได้ชื่นชมความสำเร็จ และได้ตกลงปรงใจกับคนคนนี้อยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุข ขออวยพรให้คนโสดทุกคนได้เจอคู่ครองที่ดีที่เป็นคู่แท้ คู่บุญคู่บารมีส่งเสริมซึ่งกันและกันนะคะ สนใจดูดวงความรักทักแชทเพจ Facebook ส้มมะพยากรณ์เริ่มต้น หนึ่งคำถาม สามสิบเก้า บาทค่ะ